เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม BLEACH เทพมรณะชั่วนิรันดร์กันอีกแล้วนะครับหลังจากที่ผมได้ลงอุนคิโอราล่างสองไปนะครับก็มีหลายๆคนนะครับบอกพี่พี่จะลืมตัวนี้ไม่ได้นะพี่ต้องรีวิวตัวนี้ด้วยนะฮะนั่นก็คือเจ้ากิมจอนั่นเองนะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าฝั่งของอุนคิโอราเนี่ยมันจะเป็นแนวพวกเกี่ยวกับความอึดถึกทนบวกการสวนกลับตั้งรับทั้งลุกทั้งรับอะไรพวกนี้ได้ค่อนข้างสมดุลนะครับแล้วก็เล่นได้ค่อนข้างหลากหลายมากๆนะครับส่วนกิมจอเนี่ยจุดเด่นของมันอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันจะต่างจากตรงอุนคิโอล่านะครับตรงที่ว่าเจ้ากิมจอตัวนี้เนี่ย จะไม่มีการตั้งรับอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับเกิดมาเพื่อตีเกิดมาเพื่อลุยเกิดมาเพื่อกระหน่ำ summer sale ล้วนๆนะครับเนี่ยมันจะเป็นสาย carry นะครับคิแล้วก็ลดค่าความโกรธด้วยนะครับสำหรับกิมจอตัวนี้นะ แล้วก็เป็นโซเสือขาวอีกด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นโซของมวลมหาประชาชนละกันที่ทุกๆคนเนี่ยน่าจะชอบกันอยู่แล้วนะครับสำหรับโซเสือขาวตัวนี้นะครับกับโซมังกรนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะส่งโซนี้นะฮะที่มวลประชาชนส่วนใหญ่จะชอบเล่นกันนะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูกันนะครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe หนึ่งกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะฮะมาเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของเจ้ากิมจอกันดีกว่าว่ากิมจอเนี่ยจุดเด่นจุดด้อยข้อเสียอะไรยังไงบ้างนะครับก่อนที่มันจะเข้าเซิร์ฟไทยแบบจริงๆจังๆมางึกมางักปรักปุกปุงนะฮะ <laughs> อ่ะมาดูที่ค่าพัฒนาการก่อนดีกว่านะครับสำหรับค่าพัฒนาการของกิมจอนะครับก็จะเน้นไปที่ Attack นะครับต่างจากอุนที่เน้น เอช พี นะครับเนี่ย Attack นะครับก็จะมีโอริฮิเมะนะครับมีอิจิโกะนะครับแล้วก็มีกิมจอของตัวมันเองอันนี้เนี่ยก็จะบวก Attack สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอันต่อไปนะครับก็จะมีนอยโทล่านะครับมีอิจิโกะแล้วก็มีกิมจอนะครับอันนี้ก็บวก Attack อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนอันที่สามเนี่ยก็จะมีอุนมีอิจิโกะนะฮะแล้วก็มีกิมจออันนี้เนี่ยก็จะบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น เอช พี นะครับก็หลักๆแล้วจากที่ดูนะฮะก็เป็นตัวที่เก็บค่าความสัมพันธ์หรือค่าพัฒนาการเนี่ยไม่ได้ยากเย็นอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับแล้วก็บวก Attack ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะสำหรับในความคิดผมนะเป็นตัวที่หาง่ายเนี่ยอย่างอันแรกเนี่ยโอริฮิเมะทุกคนเนี่ยน่าจะมีอยู่แล้วนะครับก็แทบไม่ต้องไปหาอะไรเลยนะครับก็หลักๆแล้วอย่างน้อยๆเนี่ยต้องได้ Attack ละหนึ่งแล้วก็อันที่สามนะครับ เอช พี อีกหนึ่งนะฮะเพราะว่าอุนเนี่ยน่าทุกคนน่าจะต้องสุ่มหากันอยู่แล้วแหละแล้วก็อิจิโกะนะครับแล้วก็กิมจอนะครับมันเป็นสามตัวหลักที่ทุกคนน่าจะรอคอยกันอยู่แล้วนะครับประมาณนี้นะอ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของ skill ของกิมจอกันสักนิดนึงดีกว่านะฮะรายละเอียด skill combo skill แรกนะครับก็จะเป็นการสร้างความเสียหายต่อเป้าหมายรายเดี่ยวปกติเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นโจมตีครั้งนี้ติดคีแน่นอนนะโหอันนี้เนี่ยคือมันที่สุดแล้วนะครับตัวอื่นเนี่ยมีโอกาสติดคีบ้างอะไรนู่นนี่นั่นบ้างแต่ตัวนี้เนี่ยไม่ต้องโอกาสครับติดคีแน่นอน หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับดูเหมือนเหมือนดูเผินๆเนี่ยเหมือน skill นี้จะไม่ค่อยมีอะไรนะก็แค่โจมตีทั่วไปตัวอื่นอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำใน skill แรกนะครับแต่ถ้ามองในมุมมองที่เราจัดทีมมาแล้วตัวนี้เนี่ยเป็นตัวโจมตีจ๋าไว้ในทีมอยู่ด้วยแล้วเนี่ยตัวนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างโหดมากๆนะครับมันเป็นตัวที่ตีแบบตีหนักเลยแหละติดคีแน่นอนอ่ะทีเดียวเนี่ยอาจจะหงายตายได้เลยนะครับสำหรับ skill แรกแค่ skill เดียวนะครับส่วน skill ต่อไปนะฮะ skill ulti อันนี้เนี่ย ulti ของกิมจอนะครับจะเป็นการสร้าง damage ใส่ฝ่ายศัตรูหนึ่งแถวนะครับก็คือเป็นแถวแนวเขาเรียกว่าอะไรตอนลึกอะ่ะเป็นแถวสองตัวประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีโอกาสนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดค่าความโกรธหนึ่งร้อย ความโกรธนะครับของเป้าหมายนะแล้วก็เมื่อทีมเป้าหมายเนี่ยเคลื่อนไหวเสร็จสิ้นนะฮะก็จะลดค่าความโกรธหนึ่งร้อยแปดสิบ ความโกรธและหลังจากที่เป้าหมายโดนลดความโกรธแล้วนะโดนลดเป็นศูนย์เนี่ยมันจะสร้าง damage ใส่ตัวนั้นเนี่ยเท่ากับ แปดเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดอีกด้วยมิฉะนั้นเนี่ยมันจะลดประสิทธิภาพฟื้นฟูตัวนั้นเนี่ยลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องหนึ่งรอบเท่านั้นยังไม่พอนะมันยังไม่หมดแค่นั้นนะครับมันจะเพิ่ม damage คีนะครับตัวเองอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสองรอบ และถ้าเกิดว่าตัวเราเนี่ยปลุกอาวุธด้วยแล้วนะครับปลุกตื่นอาวุธเนี่ยมันจะเพิ่ม damage เพิ่มผลลดค่าความโกรธแล้วก็รอบต่อไปนะครับจะทำงานติด skill ย่อยแน่นอนติด skill ย่อยเนี่ยก็มาสัมพันธ์กับ skill หนึ่งนะครับ combo นะก็คือการโจมตีครั้งต่อไปเนี่ยก็คือติดคีแน่นอนนะโอ้โหเป็นตัวละครที่มันเกิดมาเพื่อเป็น carry โดยตรงโดยกำเนิดเลยนะครับเกิดมาเพื่อตีอย่างเดียวแล้วจากไปนะครับสำหรับกิมจอตัวนี้นะฮะ <laughs> เอามาดูที่ skill passive กันหน่อยดีกว่านะฮะสำหรับ skill passive นะของกิมจอนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเมื่อกิมจอนะครับโจมตีตัวละครที่มีค่าความโกรธเนี่ยต่ำกว่าตัวเองมันจะสร้าง damage เพิ่มเติมนะครับแต่ถ้าเมื่อ เอช พี ของกิมจอเนี่ยต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครั้งแรกนะครับมันจะเพิ่มอัตราฟื้นฟูค่าความโกรธเนี่ยตัวเองเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถาวรและไม่สามารถลบล้างได้ด้วยและเมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับฝ่ายเราเนี่ยทุกการมียานเสือนะครับทุกๆหนึ่งตัวหรือหนึ่งอันเนี่ยมันจะเพิ่ม damage คีเนี่ยให้กิมจอ สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ถาวรไม่สามารถลบล้างได้นะครับสรุปเลยนะ กิมจอเนี่ยเป็นตัวที่ตีติดคีเนี่ยโหดมากๆ damage เยอะตีติดคีนะครับทีเดียวตัวอาจจะแตกกระจายไปได้เลยนะครับแต่ข้อเสียเนี่ยก็อาจจะเป็นตรงที่ว่ามันไม่ได้โจมตีหมู่หรือไม่ได้ตีทีละหลายๆตัวแต่ถ้าเอามาเฉพาะเจาะจงนะครับตีแบบหวดค่อยๆให้เอาจากไปจากไปเรื่อยๆเนี่ยผมว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้าง work นะครับแล้วก็เรียกได้ว่ามันตีโหดกว่าหลายๆตัวแทบจะทั้งหมดในเกมก็ว่าได้นะครับเพราะว่าติดคีแน่นอนเนี่ยบวกกับเพิ่ม damage คีแล้วด้วยอะไรด้วยแล้วนะครับต่างๆนานาแถมลดค่าความโกรธได้อีกนะครับอันนี้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะมีประโยชน์อย่างมากมายมหาศาลนะครับสำหรับกิมจอตัวนี้นะอ่าเดี๋ยวไปดูตัวอย่างของ skill ของกิมจอกันสักนิดนึงดีกว่านะครับว่ากิมจอเนี่ย skill เป็นยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวรอวันเปิดสุ่มจริงนะเดี๋ยวดูกันอีกทีนึงนะว่าผมเนี่ยจะสุ่มได้ถึงดาวที่เท่าไหร่นะฮะ <laughs> อ่าเริ่มแรกนะครับมาถึงเนี่ยอ่าอันนี้ยังไม่ได้ใช้ skill ย่อยนะครับอันนี้กดโจมตีธรรมดาไปก่อนเห็นไหมอันนี้ก็จะเพิ่ม Attack ด้วยนะครับสำหรับตัวกิมจอนะอ่ามาดูที่ skill ulti กันครับแต่ก่อนจะดู skill ulti เนี่ยเดี๋ยวผมขอกดเป็น skill ย่อยก่อนละกันนะเดี๋ยวดูนะครับว่าจะติดคีย์ไหมนะกดปึ๊บ ปึ้ง บวกอัตราคีนะเมื่อกี้เห็นไหมอัตราคีขึ้นแน่นอนนะครับแล้วก็เพิ่ม Attack ด้วยนะครับและเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวลองดูแบบ skill ulti ดูนะครับว่า ulti จะเป็นยังไงนะผมโจมตีเป็นสายข้างล่างแล้วกันกดปึ๊บ ดูครับโอ้โหเท่จัดครับดูดิโอ้โหเหวี่ยงกรงเล็บเข้าไปนะครับอัตราคีก็เพิ่มอีกนะครับโอ้โห มันเป็นตัวที่โจมตีแรงและหนักจริงๆนะครับสำหรับกิมจอตัวนี้นะเอาไปเนี่ยไม่เสียประโยชน์แน่นอนอย่างน้อยๆเนี่ยถ้าเรามีอุนนะครับยืนแทงข้างหน้าแล้วนะครับกิมจอไว้ตีเนี่ยสองคู่หูตัวนี้หรือมีอิจิโกะอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวเสริมเนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยว่าอาจจะเป็นตัวสามประสานนะครับที่ค่อนข้างแรงและสมดุลมากๆนะครับอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวลองใส่ให้ดูอีกทีนึงปึ้งเนี่ยครับโอ้โหแรงจัดครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยอยากให้ทำตัวอะไรอีกหรือเกมไหนคอมเมนต์มาไว้ใต้ล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ